อีกหน่อยก็ยังสวยเหมือนเดิม
อ่านแล้วเหรอ
ยิ้ม นี่เออนี่เหมือนแบบว่า
สวัสดีค่ะ ชื่อพี่หน่อยนะคะค่าย17ค่ะ
ถ่ายอยู่
ไม่เอา ยังไม่เอา
ถ่ายอ้อเลย
อ้ออ้อก็ทำท่าเซ็กซี่
ลายเขิน
ชื่อน้องอ้อค่ะ
ดีใจค่ะที่มาเจอเพื่อนๆในวันนี้
เป็นงานเป็นการมากอ่ะแล้วคนนี้นะคะ
เต้นหม้อให้ดูค่ะ
เอาป้าพูดดิ
กินมา อร่อยนะ
พี่เจี๊ยบยิ้มยั่วหน่อยดิ
เต้นหม้อให้ดู
อึมมากอ่ะถ่ายมุมนี้แล้วเห็นแบบหน้าอกเต็มๆอ่ะ
ให้ถ่ายหน้านะไม่ได้ให้ถ่ายอย่างอื่น
โอเคโอเค
แล้วรู้จ้ะ
เก็บปาก
หมอไก่เก็บปาก กินไม่ลง
ออกตัวแล้วบอกเก็บปาก ไอโอ๋อะเพื่อนหนูมันปากห้อยอ่ะ มันนั่งกินของอยู่โอบอกทรายทราย
ไม่มีใครถ่ายให้ถ่ายในกระจกแล้วกันนะมึง
ฝากบอกไอ้ก๊อฟทีบอกก๊อฟก๊อฟช่วยเก็บปากหน่อย
โอ้มันเปิดร้านน้ำเนี่ย
ไอโอ๋อะเหรอ นี่ไอ้หน่อยก็รู้
ใคร
หน่อยบอกโอเปิดร้านน้ำ
อืม